มันมีดีอะไรไม่รู้มันมีดีอะไร เธอจึงคอยเอาใจไม่รู้มันมีอะไรดี เห็นเธอแทบทุกวันเห็นเธอกับมันเคียงคู่
สวัสดีครับยูทูบและผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับ map Sword Piece กันแล้วนะซึ่งในวันนี้มีการอัปเดตใหม่ก็คือผลมังกรนะฮะแล้วก็จะมีกระบองไคโดด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนหาแบบละเอียดให้ดูว่าหายังไงนะคุณผู้ชมครับสำหรับกระบองไคโดแล้วก็ผลมังกรนะฮะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมใครที่สนใจและรับฟาร์มเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย Edit b y Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแถมยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีรหัส Blox Fruits และ King Piece ขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ อีกร้านหนึ่งก็ดีไม่แพ้กันก็คือร้าน Hope-Store Shop ร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแถมยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีรหัส Blox Fruits และ King Piece ขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวจะมาสอนทำผลมังกรก่อนเลยแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวให้ดูหน้าตาผลมังกรว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะฮะนี่ก็คือหน้าตาผลมังกรนะคุณผู้ชมครับนี่ฮะโอ้โหอย่างเท่เลยครับนี่ฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราหันมาตรงนี้ <laughs> นี่มันหอยทากชัดๆนะดูยังไงก็หอยทากถ้าไม่เหมือนมังกรเลยนะครับนะอ่าโอ้โหโคตรเกรียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวรีวิวที่หลังให้ดูนะครับเดี๋ยวสอนทำก่อนเลยแล้วกันนะฮะ วิธีทำนะครับเราต้องไปหาเนื้อเสือแล้วก็ไข่ไข่มังกรนะครับอ่ามีเนื้อเสือกับไข่มังกรนะครับก็เดี๋ยวจะมาสอนทำเนื้อเสือก่อนเลยแล้วกันนะฮะวิธีการหาเนื้อเสือก็คือเราต้องไปหาออฟแดงออฟฟ้าเอ้ยไม่ใช่ดิออฟแดงออฟน้ำแล้วก็จะมีหัวกอริลลานะครับก็เดี๋ยวไปดูว่าแต่ละออฟเนี่ยหายังไงนะฮะโอเคก็ก่อนอื่นเลยฮะซื้อเรือมาเลยนะครับนี่ฮะ อ่าซื้อเรือมานะครับแล้วก็จากนั้นเราก็หันไปตรงไอ้ที่เกาะที่มันเป็นเสาอ่ะ มันจะเป็นเสาตรงเนี้ยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเปิดภาพสวยมานี่จะเห็นเลยครับ มันจะเป็นเกาะสี่เหลี่ยมแนวตั้งนะครับนี่ฮะเราก็เดินทางมาที่นี่เพื่อหาออฟแดงนะครับโอเคก็ แล้วก็ขับเรือเข้าไปแล้วก็เข้าไปตีข้างบนได้เลยฮะนี่ โอเคเราขึ้นไปครับนี่ขึ้นไปครับมีบันไดอยู่ก็ขึ้นไปครับนี่ฮะ แล้วก็ออฟแดงเนี่ยมันจะ drop จากไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะคุณผู้ชม เราก็ตีไอ้เจ้าตัวนี้จนกว่าจะได้ออฟแดงเห็นไหมหน้าตาออฟแดงมันก็จะเป็นแบบนี้ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมหาสักยี่สิบอันไม่ก็สักร้อยอันไปเลย <laughs> ที่จริงหาอันเดียวก็ได้แต่ว่าแนะนำให้เป็นสักประมาณ หนึ่งอันหรือไม่ก็สักประมาณยี่สิบอันครับเพราะว่าเราต้องไปหาเนื้อเสือเนื้อเสืออาจจะ drop ยากหน่อย เลยต้องแนะนำให้หาสักสิบอันหรือไม่ก็ยี่สิบอันนะครับอ่านี่นะออฟแดงหน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้ออฟแดงมาสักสิบถึงยี่สิบลูกนะครับอ่าจะหาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่เราคิดว่าเราไม่เกลือนะครับเราก็ไปหาออฟสีฟ้าต่อครับเนี่ย ออกจากเกาะนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีเกาะอยู่ตรงนี้ เนี่ยอันนี้คือตรงไอ้ที่มันมีร่มใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเกาะข้างกันเราก็เลยไปหน่อย มันจะมีเกาะอาลองปาร์คอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมเราก็ไปที่เกาะอาลองปาร์คนะครับเนี่ย อ่านี่คือเกาะอาลองปาร์คนะครับแล้วเราก็มาตีอาลองตรงนี้ ตีให้ได้ orb สีฟ้าครับคุณผู้ชมนี่ orb สีฟ้ามันหน้าหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ ตีอลองครับตีจนตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้สักสิบไม่ก็ยี่สิบอันให้มันพอดีกับสีแดงอ่ะเออหาให้มันเท่ากันนะครับสีแดงกับสีฟ้าหาให้เท่าหาให้เท่ากันเลยนะครับ อ่าหลังจากที่เราได้ orb blue orb แดงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาหัวกอริลลากันต่อเลยนะฮะก็อันสุดท้ายก็คือหัวกอริลลานะครับอ่าเดี๋ยวผมหาไปสักสามอันเลยนะครับโอเคเอาไปสักสามอัน แล้วก็ไปหาหัวกอริลลาต่อเลยครับคุณผู้ชมพอคุณผู้ชมได้ orb ฟ้ามาแล้วนะครับ ซื้อเรือมาครับก็วิธีการไปหาหัวกอริลลามันจะเป็นเกาะที่ อยู่ข้างๆเกาะแรกนี่ อ่ะสมมติว่าเราอยู่ข้างหลังเกาะไอ้ที่มันเป็นไอ้บ้านหลายๆสีเนี่ยเห็นไหม มันจะมีเกาะกอริลลาอยู่ข้างกันเลยมันจะอยู่ข้างเกาะแรกเลยครับคุณผู้ชม เนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับเนี่ย โอเค ไม่รู้ว่าสอนละเอียดหรือเปล่านะเหมือนจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ <laughs> นะฮะโอเคครับจากนั้นเราก็ขึ้นมาด้านบนครับคุณผู้ชม มันจะมีกอริลลาอยู่ตรงนี้เราก็ทำการฆ่ากอริลลาเลยครับ อ่าฆ่าแบบไม่ต้องกลัวบาปนี่มันจะ drop หัวมานะครับ อ่า หาให้มันเท่ากับ orb แดง orb ฟ้านะฮะหาให้มันเท่ากันเพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้นะครับให้มันเท่ากันนะครับอ่าถ้าเราหา orb แดงหนึ่งอันแล้วก็หา orb น้ำเงินมาหนึ่งอันแล้วก็หัวกอริลลาหนึ่งอันนะครับหาให้มันสม่ำเสมอแต่แนะนำแนะนำให้เอาไปเยอะๆเลยครับคุณผู้ชม เอาไปแบบว่าคิดว่าเราแบบ เอาให้แบบว่ากันเกลือเผื่อเราเกลือด้วยไงเราเอาไปหลายๆอันเลยครับคุณผู้ชม โอเคพอเราได้หัวกอริลลามาแล้วนะครับแล้วก็ orb ฟ้า orb แดงเนี่ยนะจากนั้นเราก็ไปที่เกาะคอลเล็กเซียมนะครับโอเคเดี๋ยวจะพาไปว่ามันอยู่ที่ไหน อ่าเดี๋ยวอันนี้ออกจากเกาะลิงก่อนแล้วกันนะครับ โอเคข้างหน้าเกาะลิงนะครับข้างหน้าเกาะลิงเนี่ยมันจะมีเกาะแรกอยู่ เราก็ไปที่นี่นะครับอันนี้คือเกาะแรกแล้วจากนั้นเนี่ย คอลเล็กเซียมมันจะอยู่ด้านหลังครับคุณผู้ชมนี่ฮะเห็นไหม นี่หน้าตาคอลเล็กเซียมมันจะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จอดเรือให้มันเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา ปล่อยเรือหายไปเพราะว่ามันจะไม่มีเรือให้ขับนะเกาะนี้มันมันมันจะไม่มีที่ซื้อเรือนะครับ นี่แล้วก็จอดดีๆฮะแล้วก็เราก็เอา orb ฟ้า orb แดงแล้วก็หัวกอริลลาเนี่ยมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่าคุยไปฮะกด yes เข้าไป yes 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 นะครับให้ได้ orb สีนี้นี่มันจะเป็น orb สีนี้นะครับ อ่าหลังจากที่เราได้ orb ทรายมาเราก็มาเชิญบอสตรงนี้นะครับ เชิญบอสตรงนี้นะฮะนี่แล้วก็ตีมันไปเลยนะครับ ตีจนกว่ามันจะตายเลยนะครับคุณผู้ชม พอตีมันตายแล้วเนี่ยมันจะได้ orb สีสีสีทองเนี่ยเห็นไหม มันจะได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับอ่าเราซื้อ orb ทรายมาเท่าไหร่เราก็เสกให้หมดแล้วเราก็ตีให้หมดแล้วก็เอาสีทองมาครับผม แนะนำว่าให้สีทองเนี่ยเก็บสีทองไว้ฮะเออนี่เก็บให้หมดครับนี่ฮะพอเราตีได้เราก็เก็บใส่ตัวเรานะครับนี่ฮะ ตีไปเลยนะครับโอ้โหเด้งเด้งเด้ง นี่ครับ ตีบอสไปเรื่อยๆครับนะตีสักประมาณแบบ ร้อยตัวเลยก็ได้ไม่ก็ยี่สิบตัวพอ ให้เราคิดว่าเราไม่เกลือครับคุณผู้ชม พอเราตีจนมี orb เยอะๆใช่ไหมหรือว่าเราได้ orb มาพอใจแล้วนะครับ เราก็ไปที่เกาะที่มันอยู่หน้าเกาะแรกนะครับ แม่จอดเรือเรือเรือหายนะครับ แล้วก็ไปเกาะที่อยู่ข้างหน้าเกาะแรกเลยครับคุณผู้ชมนี่ อันนี้คือเกาะแรกใช่ไหมนะครับ แล้วก็อันนี้คือเกาะที่อยู่หน้าเกาะแรก ใครที่เปิดภาพสวยจะมองเห็นได้เลย อ่า มองไกลๆนี่จะมองเห็นเลยว่าเกาะนี้อยู่ตรงนี้นะครับ มันอยู่ตรงกลางเกาะเลยนะครับ แล้วเราก็เอา orb ทองครับคุณผู้ชม แล้วแล้วก็แนะนำให้เปิด auto click ด้วย แล้วก็ห้ามถือ orb นะฮะ เราได้ orb เท่าไหร่เราก็มาตรงนี้นะครับ อย่าลืม set spawn ด้วยฮะ set spawn ให้เรียบร้อยนะคุณผู้ชม เดี๋ยว set spawn ก่อน นี่ set spawn ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไอ้ orb สีทองเนี่ยนะ มาเสกตรงนี้ แล้วก็อย่าถือนะ แล้วก็กดรัวๆฮะ เรามีเยอะๆ แล้วก็กดรัวๆ หรือไม่ก็วางตรงพื้น แล้วก็เอามาสักห้าอัน แล้วก็เปิด auto click กดเข้าไป นี่ เสกมาทีๆหลายๆตัวเลยนะครับนี่ฮะ อ่า แนะนำให้เอา auto click มากดจะได้แบบว่าเสกได้หลายตัวฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากดช้าเสือมันจะออกมาแล้วมันก็จะตีเราทีเดียวตายเลย ต่อให้ถึกขนาดไหนเสือแม่งก็ฆ่าเราได้นะครับนี่ฮะ แล้วก็ตีเสือดาวไปเลยนะครับ แต่อย่าไปตีเสือดำก็พอนะครับ ตีไป ตีเรื่อยๆนะครับ อ่า ตีไปครับ กระโดดยิง นี่ ไป ไม่ตายสักทีเนาะ แม่ถึกเหลือเกินนะเสือ ตีไปนะครับ อ่า ใกล้ตายแล้ว โอเค ก็อีกนิดเดียวก็ตายแล้วมั้งเนี่ยนะ โอเค ตายยัง โอเค สแปมดาบไปฮะ ดาบผมเนี่ยแรงที่สุด แต่ว่าหาไม่ได้แล้วนะครับ อ่า ต้องคนสร้างเสกให้ นี่ มันจะมีโอกาส drop เสืออา drop เนื้อ แล้วก็ drop เขี้ยวนะครับ ให้เราเอาเนื้ออันนี้มานะครับ หาแค่เนื้ออันนี้พอนะครับ ไม่ต้องหาอย่างอื่น เอาแค่เนื้อสดๆเลยนะครับ แล้วก็จากนั้นพอเราได้เนื้อมาแล้ว เราก็ไปที่เกาะที่มันอยู่ เออข้างๆเกาะอาลองครับอ่ะสมมติว่าอันนี้คือข้างหลังเกาะนี้ใช่ไหม มันอยู่ข้างหลังใช่ไหม แล้วก็ข้างหลังจะมีเกาะอาลอง แล้วก็จะมีเกาะโน้นนะครับ อ่า เกาะโน้นที่อยู่ตรงนู้นเลยนะ เราก็เดินทางเอาเนื้อเสือไปด้วยฮะ อ่า เก็บใส่กระเป๋าก็ได้นะครับ เฮ้ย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 จะตกแล้ว จะตกแล้ว โอ้ เกือบไป แม่ ผมแนะนำว่าอย่าเด็ดไปนะ เพราะว่ามันจะตกแบบนี้นะฮะ แนะนำให้เอาเรือไปด้วย <laughs> นะ แต่แต่เกาะที่ผมอยู่มันไม่มีเรือก็เลยต้องเด็ดไปฮะ นี่ฮะ เนี่ยมันจะอยู่ข้างเกาะไอ้ที่มันเป็นเสาสี่เหลี่ยมครับ นี่ฮะ มันจะอยู่ข้างกันเลยครับไอ้เกาะเนี้ยนะครับ หลังคาสีเขียวสีเหลืองเนี่ยนะครับ โอเคเราก็ตรงไปครับ ตรงไปเลยนะ ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะถึงครับนี่จะไม่มีการตัดคลิปนะ เพราะเดี๋ยวหลงทางนะครับผม ตัดไม่ได้ด้วยเดี๋ยวโลเดี๋ยวตกครับผมนี่ดูดิ จะตกแล้วนะ โอเค ไม่ตกนะครับ โอเคมาถึงแล้วนะครับ นี่หน้าตาเกาะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราได้เนื้อมาแล้วที่เหลือก็หาไข่มังกรนะครับนี่ฮะอ่า วิธีการหาไข่มังกรนะครับก็คือขึ้นมาตีกับบอสที่อยู่ข้างบนตัวเดียวนะครับนี่ฮะ มันจะเป็นบอสที่ตัวใหญ่สุดที่อยู่ที่นี่แล้วก็หัวโล้นด้วย แล้วมันจะยืนอยู่ตัวเดียวตรงนี้ เราก็ทำการตีมันนะจนกว่ามันจะตายนะครับ ตีไป โอเค ตีไป ตีจนกว่ามันจะตายครับนี่ฮะ อ่าโอเคตีไป ตีเรื่อยๆเรียบร้อยครับอ้าวยังยังไม่ตายครับรอแป๊บโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็วิ่งไปเก็บไข่ที่ตกอยู่ตรงนี้ฮะ วิ่งไปเก็บนะแล้วก็ถอยออกมาครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนสวนตายอ่าหลังจากที่เราได้ไข่แล้วก็เราได้เนื้อมาแล้วนะครับอ่าเนื้ออยู่ไหนวะเออนี่ครับเนื้อแล้วก็ไข่ครับ เราก็มาที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้มันจะเป็นอยู่ครับขอบขอบเกาะนะครับคุณผู้ชม นี่ มันจะยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับมันจะชื่อว่า Dragon Fruit นะครับอ่ายืนอยู่ตรงนี้นะแล้วเราก็ เตรียมเนื้อเสือแล้วก็ไข่นะครับไข่ดาวนะครับแล้วก็เตรียมตังค์ไหมไม่ต้องเตรียมนะคุณผู้ชมแล้วก็กดเย็ดได้เลยนะครับนี่ได้มาแล้วครับอ่า เดี๋ยวกินโชว์ให้ดูเลยว่าพลังมันจะเป็นไงนะครับนี่ มีทั้งหมดสาม skill นะเดี๋ยวผมจะรีวิวนะเดี๋ยวให้คนดูเข้ามาออกคลิปก่อนนะคนดูอยากออกคลิปมากเลยนะฮะแม่ได้มาสี่ skill นะคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเรามาดูพลังมังกรกันนะฮะว่าพลังมังกรเนี่ยจะเป็นยังไงฮะแม่ชักจะกลัวๆแล้วว่ะเพราะว่ามีลูฟี่ร่างดิกะด้วยฮะเพราะว่าไคโดแม่งสู้ลูฟี่ไม่ได้ <laughs> นะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ ยังไม่เคยลองเลยนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูท่าแรกกันเลยดีกว่า ไอ้ลูฟี่ตายซะ ท่าแรกครับทำอะไรวะเนี่ย มันคืออะไร <laughs> มันคืออะไรแล้วนี่ มันเป็นการคำรามครับคุณผู้ชม นี่ฮะได้ยินเสียงคำรามไหม นี่ฮะ โอ้โหท่าแรกก็เป็นการคำรามครับแต่ว่าไม่เคยเห็นท่าคำรามอะไรขนาดนี้เลยอะ คือปกติคำรามมันจะเป็นแบบคลื่นใช่ไหมอันนี้เป็นแสง เนี่ย มันเป็นแสงเลยนะ เออประหลาดดีนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ท่าที่สองว่าไงท่าที่สอง ท่าที่สองคือสายฟ้านะครับนี่ฮะท่าที่สองอ่าเดี๋ยวดูตรงพื้นก่อน นี่ท่าที่สองคือสายฟ้านะคุณผู้ชม เฮ้ยมันมีสีม่วงนี่เหรอ มันเป็นสายฟ้าแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ท่าที่สามครับท่าที่สาม ท่าที่สามสายฟ้าสีม่วงนะครับอ๋อท่าท่าที่สองสีเหลืองท่าที่สามสีม่วง นี่ แต่รู้สึกสีม่วงจะใหญ่กว่านะครับนี่ฮะโอ้โหดูดิ นี่ อ่าอ่าทีนี้เรามาดูตัว F กันดีกว่าครับผมสงสัยมานานแล้วว่าไอ้ท่าตัว F เนี่ยมันคืออะไรนะฮะมันมันบอกว่าเออ U อะไรฟอร์มฟอร์ม <laughs> นะฮะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นอะไรครับท่าตัว F กดแปลงร่างเอ้าเฮ้ย <laughs> เมื่อกี้แปลงร่างเป็นมังกรนะฮะ นี่ฮะแต่มันแปลงได้แค่แป๊บเดียวเอง เนี่ย มันแปลงได้แป๊บเดียวเอ้าเฮ้ยแปลงได้นานแล้วฮะนี่ฮะ มันทำอะไรวะนะมันกระพือมันกระพือแขนเหรอกลางแขนเหรอ <laughs> อยากเห็นหน้าตามันวะเฮ้ย <laughs> น้องๆว่ามันเหมือนอะไรเนี่ย มันเหมือนอะไรไหม ผมคิดไม่ออกมันเหมือนนกเลยอ่ะ <laughs> บินอย่างกับนกเลยครับคุณผู้ชมโอ้ แล้วมันหยุดได้วะเนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าถ้าเกิดคลิกจอเนี่ยมันจะหยุดนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่คลิกจอปล่อยมันไปเลยมันก็จะบินไปเรื่อยๆครับ อ่ามันจะบินเอ้าแปลงร่างไม่ได้แล้วครับตอนนี้นะครับหรือว่าต้องยืนตรงพื้นก่อน อ่าโอเค กดตัว F อ้าว อ้าว กดไม่ออกมาเลยว่ะตอนนี้ skill ไม่ออกมาเลยฮะแม่โอเคเดี๋ยว set spawn ไว้ก่อนแล้วก็ฆ่าตัวตายแป๊บนะครับ เออเฮ้ยแม่งเก่งดีว่ะนะ มาจะดูใหม่กันนะครับกดตัว F นะครับ นี่ถ้าเราแบบไม่ไม่กดจอไม่ยุ่งอะไรกับจอเลยมันก็จะบินไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะฮะแต่ถ้าเรากดจออย่างนี้มันจะกลับร่างนะครับโอ้โห อ่ะก็จะดูตอนแปลงร่างแล้วก็กด skill ดูว่า skill มันจะเปลี่ยนไปไหมนะฮะ โอเคแปลงร่างก่อน เอ๊ะทำทำไมแปลงร่างไม่ติดเลยวะ โอเคโอเคต้องกดคลิกจอเปล่า อ่ะฆ่าตัวตายแป๊บนะคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะว่าถ้าแปลงร่างมาแล้วมันจะ skill ได้ไหม โอเคมา น้องๆก็คนไหนที่อยากออกกล้องนะครับเห็นมีคนอยากออกกล้องอยู่แล้วก็เลยมาพี่จะแปลงร่างใส่ skill ใส่พวกเองแล้ว <laughs> มาเพื่อให้ยิง skill ใส่เล่นๆเลยเนี่ยนะ นี่ เอ้าไอ้เหี้ยใช้แล้วแตกเลยนะฮะเออ ใช้พลังแล้วแตกเลยอ่ะเอาใหม่สิ อ่ะเมื่อกี้กดท่าแรกกดท่าสอง skill ก็ไม่ได้เปลี่ยนดีหว่านะก็ skill เดิมๆเลยแต่ว่าเวลาแปลงร่างมันจะเท่ขึ้นนะครับ อ่ามันไม่ได้เพิ่มเลือดนะแต่ว่ามันบินได้นะคุณผู้ชม เนี่ยมันก็บินไวอยู่นะตัวใหญ่ด้วยครับแต่อยากเห็นหน้าตามันมากเลยว่าหน้าตามันจะเป็นไงวะ คือแบบมองเห็นหน้าตามันไม่ได้เลยอะดูดิ โอ้ถ้าเราไปกดแบบอะไรสักอย่างปุ่มอะไรสักอย่างมันก็จะกลับร่างนะครับ แม่กูอยากเห็นหน้าตามันอะเฮ้ย หน้าตาเป็นไงวะ เฮ้ยหันมาหน่อยเฮ้ย หันมาทางนี้มันไม่หันให้ <laughs> มันไม่หันให้เลยฮะโอ้โห โอ้ยกดซูมกดซูม มันไม่เห็นหน้าตาว่ะโอ้โห โอเคก็มีประมาณนี้เลยสำหรับอา ผลมังกรนะฮะหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็พลังมันก็จะเป็นแบบนี้นี่ นี่ อ่า <laughs> พลังมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะเอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกระบองไคโดกันบ้างดีกว่าว่ากระบองไคโดทำไงนะคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกระบองไคโดกันเลยนะฮะนี่หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะอ่าน้องคนนี้รู้สึกว่าจะทำ YouTube ด้วยนะฮะเขาชื่อว่ากูเล่นไม่เก่งนะฮะอ่าชื่อ YouTube เขานะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากระบองไคโดทำไงเราจะรีบสอนกันเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะถึงยี่สิบนาทีซะก่อนนะฮะอ่ะวิธีทำนะครับให้เราไปที่นี่เรามองไปทางนี้ ให้คุณผู้ชมมองไปทางนี้นะครับ ข้างหน้านี้ก็จะมีเกาะที่เป็นเกาะกลางใช่ไหมแล้วก็ไอ้ตรงนู้นเลยมันจะเป็นเกาะใหม่นะครับ แล้วก็จะมีเสาแนวตั้งที่อยู่ตรงนั้นนะครับ เราก็ทำการเดินทางไปเลย มันจะมีเกาะอาลองเนี่ยนะครับ อยู่ข้างๆ นี่เราก็สนใจแค่เกาะที่มันอยู่ข้างๆเกาะสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ อ่า มันจะอยู่ข้างกันเลยครับ แล้วเราก็เดินทางตรงไปเลยฮะ อ่า วิธีวิธีทำง่ายๆ ก็คือเราแค่ไปหาไข่แค่นั้นพอนะครับ ส่วนตังไม่รู้ว่าทำไหมเดี๋ยวดูก่อนว่าใช้ตังหรือเปล่านะครับ นี่ เอ็น พี ซี ตัวนี้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ขอขึ้นเกาะก่อน นี่ครับให้เรามาเกาะนี้นะฮะ แล้วก็ เอ็น พี ซี ตัวนี้มันก็จะเป็นที่ทำนะครับ กระบองไคโดนะครับ เดี๋ยวดูก่อนราคากี่บาท สามล้านสามแสนบาทนะครับ นี่ฮะกระบองไคโดสามารถมาทำที่นี่ได้ แต่ว่าวิธีทำก็คือเราต้องไปหาไข่มาหนึ่งก้อนนะครับ เออ หาไข่มาหนึ่งลูกก็คือวิธีการหาไข่ก็คือมันจะอยู่ข้างบนนี้ มันสามารถขึ้นมาตีบอสได้ครับนี่ ที่จริงบอสมันจะอยู่ตรงนี้ บอสมันจะยืนอยู่ตรงนี้เลย แต่ว่าตอนนี้มันร่วงมาข้างล่างแล้วนะครับนี่ฮะ เราก็ทำการตีบอสตัวนี้นะครับ อ่า ตีมันไป มาเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อน ตีมันนะครับ ตีจนกว่ามันจะตายแล้วครับไอ้บอสตัวที่มันตัวใหญ่ๆหัวโล้นๆน่ะที่มันยืนอยู่ตัวเดียวอ่ะนะครับ พอมันตายมันจะ drop ไข่นะฮะ นี่ตีมันไป โอเค ตายแล้วนะครับ นี่มันจะ drop ไข่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า หลังจากที่เราได้ไข่แล้วนะคุณผู้ชมครับ เราก็เอาไข่แล้วก็ตังสามล้านห้าสามล้านสามแสนบาทเนี่ยนะ มากดซื้อได้เลยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องถือไข่นะคุณผู้ชม เอาไข่มาแล้วก็ไม่ต้องถือแล้วก็เตรียมตังสามล้านสามแสนบาทแล้วก็กดเย็ดได้เลย นี่ได้มาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวพาไปรีวิว skill ที่เกาะแรกกันนะฮะ อ่า มันจะเป็นจังไดวะพลังกระบองไคโดเนี่ยนะฮะแม่อันนี้ฮะ นี่คือการฟันนะครับ การฟันนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าฟันเร็วใช้ได้ครับ ส่วน damage เท่าไหร่ damage หนึ่งหมื่นสองพันนะฮะ รู้สึกว่าจะแรงกว่าโยรุนะครับ damage หนึ่งหมื่นสองพันนะครับนี่ฮะ ฟาดทีเดียวตายเย็ดเข้นะครับ แล้วก็ท่าแรกเลยนะครับ ท่าแรก ท่าแรกรู้สึกจะเป็น เฮ้ย มันเป็นแบบว่าเหมือนจะเป็นเส้นสีชมพูแล้วก็ผลักออกไปข้างหน้านะฮะ นี่ฮะเฮ้ย ก็ถือว่ามีประโยชน์อยู่นะ นี่ แล้วก็ผลักไปข้างหน้า แล้วก็ท่าที่สองท่าที่สองท่าที่สองเย็ดเข้ skill เป็นวงกว้างครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่ากว้างขนาดไหนแต่ประมาณเนี้ย อยู่รอบๆนี้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี่คือตายได้เลยอ่ะ ดูดิ อ่า นี่คือ skill สองนะคุณผู้ชม โอ้โหเฮียน้องเขาเข้ามาแป๊บเดียวทีเดียวตายเลยอ่ะ คนนี้นี่น่าจะเลือดเยอะนะ ที่ทำ YouTube เนี่ย ฟันทีเดียว วูบเลย แม่อย่างโกงครับคุณผู้ชมนะฮะ ก็ลองเอาไปทำกันได้ครับ แต่ตังค์นี่อาจจะหายากก็ ตังตังสมัยนี้ผมว่าหาง่ายนะ <laughs> เออสามล้านบาทนี่คงสบายๆ น้องๆมาออกคลิปแล้วว่ามันเป็นกระสอบทรายพี่วะ <laughs> นี่เลยไล่ฟาด ไอ้เหี้ยแม่งโหด กระบองแม่งโหดจริงนะครับ โอ้โหไล่ฟาดเลย ไล่ฟาดทุกคนที่อยู่ที่นี่ แล้วก็ไม่มีใครตอบโต้ <laughs> ไม่มีใครตอบโต้เลยนะฮะแม่ถือว่าน้องๆในนี้น่ารักกันมากเลยอ้าวงามไส้แล้วโดนตอบโต้แล้วฮะ เอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยสำหรับอาผลไคโดแล้วก็จะมีกระบองไคโดนะครับก็ลองแบบลองเอาไปทำดูกันได้เดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายจ้า